ลงใต้ไปที่วัดคามวาสิการาม หรือวัดเกาะหวาย ตำบลวัด อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี พันเอกอุทัย นินเนตร ผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง ในฐานะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบ เป็นประธานพร้อมด้วยส่วนราชการผู้นำชุมชน และประชาชนในพื้นที่ ร่วมในพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีพระครูมงคลสุวรรณาภรณ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม โดยมีขบวนแห่กลองยาวรวมถึงการแสดงมโนรา ซึ่งเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่เป็นที่นิยมของคนในภาคใต้ ผสมผสานสองวัฒนธรรมระหว่างชุมชนไทยพุทธและมุสลิม แสดงออกถึงความรักความสามัคคีในสังคมพหุวัฒนธรรม โดยได้ปัจจัยในการทำบุญจำนวนทั้งสิ้น สี่แสนแปดพันหกร้อยหกสิบสาม บาท เพื่อนำปัจจัยค่ะไปบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุต่างๆ ตลอดถึงการศึกษาของเยาวชน และพระภิกษุสามเณรภายในวัดต่อไป